ปล่อยรัฐบาลอย่างที่เคยปล่อย นะคะ เจ๊จะปล่อยแค่1ตัว แต่วันนี้จะมี3ตัวให้ด้วย
สวัสดีครับหวยเด็ด789 คลิปนี้อยู่กับผมเจแปน789ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆจากเจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 กันนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเจ๊ฟองเบียร์จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
Capture นะคะ หนูให้เป็นเพียงแนวทาง ถ้าคุณแม่ชอบคุณแม่ตาม แต่ถ้าคุณแม่ไม่ชอบคุณแม่ผ่านได้เลย หนูไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกเลขนี้ไหม หนูไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกอะไร
จบกันไปแล้วนะครับกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆขอขอบคุณแนวทางดีๆจากเจ๊ฟองเบียร์ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ด789รวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ